อยู่กับเกมDestiny นะคะ The Last Miracle นะคะ ปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้ายนะคะ ดูท่าจะเป็น เกมที่เศร้านะคะ ดูจากเพลงแล้วแล้วก็ภาพนะคะ อันนี้ก็ ผู้สร้างเนี่ยนะคะก็ สร้างจากโปรแกรมน้องลินปี้เหมือนเดิมนะคะ ขอเรียกว่าลินปี้แล้วกันนะคะ แล้วก็ ปล่อยให้โหลดได้ เอามาเล่นกันแบบฟรีๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างก็ขอขอบคุณผู้สร้างทีมผู้สร้างอะไรอย่างนี้นะที่นี้ด้วยนะคะแล้วจะลองเล่นดูเนาะโอเค เราจะไม่ปรับเป็นfull size นะคะ Windows size ก็พอเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สิ่งเดียวที่จะช่วยเด็กคนนั้นได้ก็คือปาฏิหาริย์นายอยากจะได้มันไหมล่ะ เพราะปาฏิหาริย์นั้นน่ะเพื่อให้ได้มันมานายอาจต้องแลกมาด้วยชีวิตของนายก็ได้ รู้แบบนี้ยังอยากจะได้ปาฏิหาริย์นั้นอยู่อีกไหมล่ะ โอ้โห แค่คำโปรยก็เศร้าเลยค่ะ องค์ชายลำดับที่ 7 นะคะ ณ ที่ยอดตึกแห่งหนึ่งในเมืองพานาเซีย มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งนั่งอยู่ ดวงตาของเขาดูเหม่อลอย และกำลังมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน ตาขยับได้ด้วยอ่ะ เลิศอ่ะ แล้วก็มีใครก็ไม่รู้นะคะ พูดขึ้นมา กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วสินะ สงครามนั้นน่ะ มาทำอะไรอยู่ที่นี่นะน้องชายของฉัน อ๋อ นี่คือ A A A สีฟ้านะคะ question mark สีฟ้าคือท่านผู้นี้นี่เองนะคะ ก็แค่มานั่งรับลมเฉยๆเท่านั้นละครับ ท่านพี่ไม่ต้องสนใจหรอกนะ อารมณ์เสียอยู่สินะนี่ท่านพี่นะคะ น้องชาย ฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอนะ ของเธอนะ ว่าการที่ต้องสูญเสียเจ้านายของตัวเองไปมันเป็นยังไง แต่ถ้าตอนนั้นคนคนนั้นไม่เลือกที่จะใช้วิธีนี้แล้วก็โลกนี้อาจจะไม่รอดก็ได้นะ โอ้ ผู้เสียสละเพื่อโลกนะคะ แต่ถ้าตอนนั้นท่านพี่ยอมบอกเรื่องพลังของคนคนนั้นให้กับพวกเราตั้งแต่แรกทุกอย่างมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอครับ คนคนนั้นก็ไม่ต้องเสียสละแบบนี้ ท่านพี่คิดจะทำให้เหล่านักปราชญ์แห่งอะไรวะโซเลอิวต้องเสียสละเพิ่มอีกสักกี่คนถึงจะพอใจกันครับ เขาเหล่านั้นต่างหากที่มีชะตากรรมที่ถือกำเนิดมาเพื่อเสียสละอยู่แล้ว ต่อให้ครั้งนั้น เราช่วยให้พวกเขารอดมาได้ แต่เขาก็อยู่ต่อไปได้อีกไม่นานหรอกนะ ท่านพี่ตั้งใจจะพูดว่าถึงจะรอดมาได้ก็อยู่ไปอีกไม่นาน เพราะฉะนั้นก็ให้ตายไปซะเลยดีกว่าสินะครับ ผมละเสียใจจริงๆที่ตอนนั้นเชื่อคนอย่างท่านพี่ ฟึบ โอเคเราก็ต้องใส่แบบ feeling ในการอ่านหน่อยนะคะ จู่ๆก็เกิดแสงสีขาวไปทั่วบริเวณยอดตึกแห่งนั้น เมื่อแสงนั้นจางหายไป เด็กหนุ่มที่เคยนั่งอยู่ที่นั่นก็ได้หายไปเสียแล้ว เหลือเพียงเด็กสาวเพียงคนเดียวเท่านั้น เป็นเด็กที่ดีกว่าที่คิดมากจริงๆนะเนี่ยเด็กคนนี้ เด็กสาวพูดพึมพำกับตัวเองก่อนที่จะหลับตาลง สิ่งที่เสียไป ไม่ว่าพยายามยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะกลับมาได้แท้ๆ แต่ทั้งที่เป็นแบบนั้นสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต่างก็ดิ้นรน เพื่อที่จะเอาสิ่งสำคัญกลับมาช่างเป็นเรื่องที่น่าขันเสียเหลือเกิน <laughs> น่าจะมีเสียงหัวเราะอย่างนี้ด้วยนะคะ และแล้วเด็กสาวก็หายตัวไปพร้อมกับสายลมที่ปลิวมา โอเคหวังว่าเสียงพัดลมมันจะไม่เข้าไปในไมค์นะคะ เอา day 1วันที่1 คลอส รีน จุดจุดจุด เมื่อไหร่น้องถึงจะฟื้นขึ้นมาสักทีอ่ะ เด็กสาวที่นอนอยู่ตรงหน้าผมคนนี้คือ องค์หญิงลำดับที่8แห่งราชวงศ์อีรารีน อีราโอ้โห นะคะค่ะ โอเค น้องสาวเป็นคนเดียวของผมที่หลับไม่ได้สติแบบนี้มานานกว่า4ปีแล้ว เฮ้ย แต่เราแอบเห็นนะว่ามีรอยแดงๆ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนะ ตอนนั้นพี่ไปถึงเร็วกว่านี้แล้วก็น้องก็คง ก็บ่นกับตัวเองนะคะ ถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยเมื่อ2ปีก่อนที่พระราชวังเทเลเซียแห่งอีราถูกลอบวางเพลิงเนี่ยเธอติดอยู่ในวังหนีออกมาไม่ได้นะคะตัวผมในตอนนั้นเนี่ยอยู่ด้านนอกวังพอรู้ข่าวเรื่องนี้ผมก็รีบเข้าไปในวังทันทีแต่ว่ามันก็สายเกินไป ผมมาช้าเกินไป ตอนนั้นที่ผมไปถึงก็เจอรีนนอนสลบไปแล้ว สลบเพราะอะไรวะ กระอักควันไฟเหรอ รีนไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยหลังจากเหตุการณ์นั้น แต่ว่าถึงจะเป็นแบบนั้นผมก็ไม่ยอมแพ้หรอก สักวันจะต้องมีเวทมนต์ที่สามารถรักษารีนได้แน่ๆ ผมเชื่อแบบนั้นมาโดยตลอดและฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก เพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะเก่งขึ้นจนสามารถช่วยน้องได้นะคะ องค์ชายเพคะท่านหญิงแอนนาเบลมาขอเข้าเฝ้าเพคะทำไมเป็นเพคะไม่ใช่นะลูก เพคะไม่ได้เขียนอย่างนี้นะคะ อันนี้อ่านว่าขานะลูกนะ โอเคเด็กๆดูไปแล้วก็จำด้วยนะคะ อย่าเขียนนักขาอีกนะลูกนะ เฮ้ย ไม่ใช่ ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงสอนภาษาไทยนะคะ แต่เห็นแล้วบางทีมันก็แบบนิดนึงอ่ะ ติดติดนึงแบบนักขานักขาอย่างเงี้ยนะ เชิญเธอเข้ามาเลยครับ เฮ้ย น่ารักจัง ถวายบังคมไหมคะองค์ชาย แอนนาเบล แอนนาเบล แอนก็ไม่ต้องพูดจาเป็นทางการก็ได้ พวกเราเป็นเพื่อนกันนะ ก็ได้ค่ะ คลอสคุง ก็ <laughs> ได้ค่ะ คลอสคุง เราเป็นผู้ชายเหรอเนี่ย ว่าแต่ลินจังก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาสินะคะ ขอโทษนะคะ ทั้งๆที่ฉันกับท่านพ่อเป็นคนของตระกูลแพทย์หลวงแท้ๆแต่กับทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่ความผิดของแอนนากับท่านบาเวลหรอก มันเป็นเพราะฉันอ่อนหัดเองลินถึงได้เป็นแบบนี้ น่าเศร้าหล่อนน่ารักมากอะ คลอสคุง <laughs> น่ารัก ไม่เป็นไรหรอกนะคะ สักวันหนึ่งลินจังก็ต้องฟื้นขึ้นมาแน่ๆค่ะ นั่นสินะ น้องสาวข้าต้องฟื้นมาอีกรอบแน่ๆเลยอะ <laughs> ว่าแต่แอนมาทำอะไรที่นี่ล่ะ มีอะไรเหรอ เราต้องเสียงแบบหล่อๆหน่อย เราเป็นตัวผู้ชายใช่ไหม คือว่าคุณลูบอกให้ฉันขึ้นมาที่ห้องของรีนะคะ คุณลูงั้นเหรอ คงจะเป็นเรื่องการสอบเข้าโรงเรียนของโอเลมุสละมั้ง ผมออกความเห็นไป เพราะเนื่องจากคนที่เรียกให้แอนมารอที่ห้องนี้ก็คือคุณลูหรือลูมิเนะคันชิน นั้นเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนสอนเวทมนต์โอเลมุสที่พวกผมต้องเข้าไปเรียนอีก3เดือนข้างหน้า นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้คุมกฎฮะ ผู้คุมกฎแห่งอัสการ์ดนะคะ ผู้คุมอำนาจสูงสุดแห่งทวีปอัสการ์ดไว้ในมือ เป็นทั้งผู้อำนวยการ เป็นทั้งผู้คุมกฎ แล้วก็เป็นผู้คุมอำนาจสูงสุดแห่งทวีปนะคะ เป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่จีบได้ไหมเนี่ย โอ้โห แต่ว่า แปลกจังเลยนะคะถ้าคุยเรื่องนั้นก็เรียกให้พวกเราไปพบก็ได้นี่ทำไมถึงต้องให้มาที่ห้องของรีนจังด้วยนะ
ก็แสดงว่าน้องสาวของมันกำลังจะตื่นมายังไงล่ะ
<laughs> ไม่ใช่เราก็เดาไปอย่างนั้นแหละค่ะ จะว่าไปก็จริงฮะระดับผู้คุมกฎแห่งอัสการ์ดอย่างคุณรู้พวกเราขัดอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ ฮะผู้หญิงจริงด้วยอ่ะ ชิดแบบชมอ่ะ งั้นเดี๋ยวฉันจะบอกให้เองว่าทำไมถึงต้องเรียกพวกเธอไม่ให้รอที่นี่ คุณลูกโอ้ยเสียงสาวเลยนะ ผมอุทานขึ้นมาด้วยความตกใจเมื่อจู่ๆคนที่พวกผมกำลังนินทาอยู่ก็โผล่มาซะอย่างนั้นน่ะ ไงไม่ได้เจอกันนานเลยนะองค์ชายคลอสคุณหนูแอนนาเบล สวัสดีค่ะคุณลูก สวัสดีครับ <laughs> ทำหน้าแตงกับไปเจอผีมาเชียวนะจะตกใจไปทำไมเนี่ยฉันแค่โผล่มาเฉยๆเอง ต้องตกใจสิครับจู่ๆก็โผล่มาแบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงแบบเนี้ยเป็นใครก็ต้องตกใจกันทั้งนั้นล่ะครับ ใช่ค่ะวันหลังก่อนจะมาก็เคาะประตูซะหน่อยสิคะใจขอหายใจคว่ำหมดอะหน้าตานางไม่พอใจนะ ฮ่าฮ่าฮ่านั่นสินะโทษทีโทษทีพอดีมันชินน่ะ ว่าแต่ เรียกพวกเรามาที่นี่มีธุระอะไรกับพวกเราเหรอคะ ก็มีเรื่องนิดๆหน่อยๆมาบอกพวกเธอน่ะ เรื่องอะไรล่ะ ฉันรู้วิธีที่จะทำให้รีนฟื้นขึ้นมาได้แล้วยังไงล่ะ ว่าไงนะ เรื่องจริงเหรอคะ ใช่ <laughs> แล้วจะต้องทำยังไงถึงจะช่วยรีนได้เหรอครับได้โปรดบอกผมทีเถอะ ใจเย็นก่อนให้ฉันพูดจบก่อนสิ วิธีที่จะช่วยเด็กคนนั้นได้ก็คือการใช้พลังหนึ่งในผู้คุมกฎแห่งทวีปทั้งสี่อีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ฉัน พลังของร่างทรงแห่งปัญญาเมเวเนซ่ายังไงล่ะถ้าใช้พลังเยนั่นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโรคแบบไหนก็รักษาได้ทั้งนั้นล่ะ พลังของคุณเมย์ผู้คุมกฎแห่งไลฟ์อย่างนั้นน่ะเหรอคะ เป็นเรื่องจริงเหรอครับ อย่าดูถูกพวกเราเหรอผู้คุมกฎแห่งทวีปนักเซ่ของแค่นี้สำหรับเยนนั่นน่ะเรื่องจิ๊บจิ๊บ พวกเธอก็คงจะรู้กันดีใช่ไหมว่าโลกเวเนซ่าของพวกเราน่ะ นับตั้งแต่เกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นครั้งใหญ่เมื่อ200 ปีก่อนโลกของเราก็ได้แบ่งแผ่นดินออกเป็น4ทวีปใหญ่ด้วยกันนั่นก็คืออัสการ์ดอัมไฮฟ์ สวาดสวาดอัล สวาดอันไฮฟ์และไลฟ์ อ่านยากจังนะคะโดยแต่ละทวีปต่างก็มีผู้คุมกฎเพื่อคุมความสงบเรียบร้อยโดยรวมของแต่ละทวีป และเมย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นเด็กคนนั้นสามารถใช้พลังได้แห่งชีวิตที่มีไว้ควบคุมสัญญาณชีวิตของทุกๆสิ่งได้อีกด้วย เยนั่นเคยใช้พลังของตัวเองทำให้คนตาบอดกลับมามองเห็นได้ ทำให้คนพิการกลับมาเดินได้นั่นก็หมายความว่าแม้แต่องค์หญิงรีนเองเยนั่นก็ช่วยด้วยเหมือนกันแต่ว่า สิ่งเดียวที่จะช่วยเด็กคนนั้นได้ก็คือพลังแห่งปาฏิหาริย์ที่เยนั่นมี นายจะอยากได้มันไหมฉันก็ไม่รู้หรอกนะ เพราะปาฏิหาริย์นั่นน่ะเพื่อให้ได้มันนานายอาจต้องแลกมาด้วยชีวิตของนายก็ได้ เมย์น่ะเป็นจอมเวทที่รักสันโดษเป็นที่สุดไม่ชอบรุ่งของใครที่ไม่เกี่ยวกับตัวเองก็คือไม่ชอบเสือกนั่นแหละค่ะนะขนาดฉันนี่เป็นผู้คุมกฎเหมือนในยันน่ะ <laughs> ใหญ่นั่นใหญ่นั่นนะกว่าจะเรียกให้ยายนั่นออกมาได้ก็ยังเลือดตาแทบกระเด็นเลย แล้วทีนี้พอฉันรู้เรื่องที่ยายนั่นรักษาคนได้ก็เลยเอาเรื่ององค์หญิงลีนไปถามดูถามว่าจะช่วยรักษาให้หน่อยได้ไหมผลก็คือ ไม่ ทำไมล่ะครับทำไมถึงรักษาไอรีนไม่ได้อะทำไมอะนั่นก็เพราะว่า ยายนั่นขี้เกียจเดินมาที่อีล่าน่ะ ไปรับให้ขี่หลังมาก็ได้นะ <laughs> แอนนาเบลถึงกับ พูดไม่ถูกกันเลยเดียวล้อเล่นนะล้อเล่นถึงยายนั่นจะเกลียดการออกจากบ้านมากแค่ไหนแต่ก็ไม่ใช่คนที่จะเห็นชีวิตคนอื่นเป็นเรื่องเล็กน้อยถึงขั้นทิ้งได้หรอกนะ แล้วทำไมคุณเมย์ถึงได้ตอบปฏิเสธพวกเราล่ะครับเพราะยายนั่นต้องการพิสูจน์ยังไงล่ะ พิสูจน์อย่างนั้นเหรอคะ ใช่แล้วเฮ้ยไม่ พางไม่ถูกเลยโอเคใช่แล้ว ยายนั่นต้องการพิสูจน์ว่าองค์ชายลำดับที่7แห่งอีราอย่างนายมีความมุ่งมั่นในการช่วยน้องสาวของตนเองจริงหรือเปล่า โดยบอกกับฉันว่าถ้าอยากให้ยายนั่นช่วยน้องสาวของนายจริงๆแล้วก็ให้เดินทางมาที่เมืองพานาเซียที่ตั้งที่ทวีปไลฟ์และจงเข้าร่วมงานประลอง พานิซิเน่และคว้ารางวัลชนะเลิศมาซะ พวกเธอคงรู้กันอยู่แล้วสินะว่างานประลองนี้คืองานประลองฝีมือการต่อสู้ของเมืองพานาเซียที่จะจัดขึ้นทุกๆปีพร้อมงานเทศกาลโฮตาเคียแฟร์โดยมีน้องสาวของฉันลิลลี่เป็นประธานในการมอบของรางวัล แต่ปีนี้เมย์จะไปเป็นผู้มอบรางวัลให้แก่ผู้ชนะงานประลองนี้ด้วยตัวเองแทนลิลลี่ที่ติดธุระในวันมอบของรางวัลพอดี ถ้านายสามารถชนะไปแล้วพบกับเยนั่นได้เยนั่นก็จะยอมช่วยองค์หญิงรีนแต่โดยดีแต่ทำไมก็อย่าหวังว่าเยนั่นจะยอมช่วยองค์หญิงรีนเลย และแน่นอนถ้าหากนายยอมรับเงื่อนไขนี้นายก็ต้องไปสู้กับเหล่านักสู้จากทั่วโลกที่มาเข้าร่วมงานประลองนี้ซึ่ง มันย่อมต้องมีอันตรายอยู่แล้ว โอ๊ยอ่านจนแบบว่าน้ำลายแตกฟองเลยนะคะ นายอาจจะต้องบาดเจ็บบ้างถ้าโชคดีก็อาจจะแค่แผลเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าโชคร้ายแล้วก็ อาจจะถึงชีวิตได้เลย รู้แบบนี้ยังจะอยากได้ปาฏิหาริย์นั้นอยู่อีกไหมล่ะ องค์ชายลำดับที่7แห่งอีราองค์ชายคลอสฟาเบลชนาเลอร์ฟอนอีราอ๋อกว่าจะอ่านชื่อนางจบ <laughs> ผมหลับตาลงและคิดทบทวนเรื่องที่คุณลูพูดมาทั้งหมดอีกครั้ง ก่อนที่จะลืมตาขึ้นและจ้องมองไปยังคุณลูด้วยสายตาที่แน่วแน่ ตกลงครับผมจะไป หากว่ามันเป็นหนทางเดียวที่จะช่วยน้องได้แล้วก็ต่อให้ต้องแลกด้วยอะไรผมก็ยอมทั้งนั้น แบบนี้สิดี สายตาที่ห้าวหาญและแน่วแน่แบบนั้นน่ะถึงจะค่อยดูเป็นเจ้าชายขึ้นมาหน่อย แล้วคุณหนูแอนนาเบลจะเอายังไงอ่ะ จะร่วมเดินทางไปกับองค์ชายไหมอ่ะ เพราะเมย์บอกว่าให้พาเพื่อนร่วมทางไปได้อีกคนนึง ฉันก็จะไปด้วยค่ะ แต่ว่ามันอันตรายมากเลยนะแอน เพราะว่ามันอันตรายฉันถึงต้องไปด้วยไงล่ะคะครอสคุง แค่ได้ยินสุภาษิตที่ว่าหนึ่งคนหัวหายสองคนก็ตายไหมล่ะคะ ไม่ใช่นะคะ ถ้าไปกันสองคนแล้วคนหนึ่งเกิดเป็นอะไรขึ้นมาอีกคนหนึ่งจะช่วยได้ไงคะ แถมครอสคุงใช้ว่ารักษาเป็นซะที่ไหน ถึงเกิดเรื่องมีแผลขึ้นมาใครจะช่วยรักษาล่ะคะ
มันสองคนต้องแอบชอบกันแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห แอน ดี ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอดูผลการผจญภัยของพวกเธอนะ ถือซะว่าเป็นการสอบเข้าโอลิมปัสไปด้วยแล้วกัน เพราะว่า ถ้าไปถึงตัวยังนั้นได้คงสอบได้แบบผ่านฉลุยล่ะ ส่วนเรื่องพัก เดี๋ยวฉันจะติดต่อไปที่ลิลลี่น้องสาว ฉันให้เตรียมไว้ให้เธอละกันนะ แล้วเธอก็ไปเตรียมเก็บข้าวของสำหรับเดินทางซะล่ะเหลือแค่ 4-5 วันงานประลองก็จะเริ่มละ พรุ่งนี้พวกเราก็จะออกเดินทางกันเลย เดี๋ยว ลูไปด้วยเหรอ ครับผม หลังจากนั้นผมกับแอนก็แยกย้ายกับห้องตัวเองเพื่อไปจัดข้าวของสำหรับการเดินทางในวันพรุ่งนี้อ้าวเวลาผ่านไป ไอ้นี่ก็เอาไปแล้ว ไอ้นั่นก็ใส่ไปแล้ว แค่นี้ก็คงจะพอแล้วมั้ง ตอนนี้ผมกำลังนั่งเช็คของที่เตรียมสำหรับการเดินทางไปพานาเซียอยู่ว่าครบแล้วหรือยัง เมดเฮ้ยเมด องค์ชายเพคะท่านหญิงแอนนาเบลมาขอเข้าเฝ้าเพคะ เชิญเธอเข้ามาเลยครับ สวัสดีค่ะคลอสคุง ไงแอน มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ ข้าเพื่อนสนิทมาหาตอนคืนนี้มันต้องมีเหตุผลด้วยเหรอคะ ก็ใช่สิ ฉันกลัวเธอจะเข้ามาลักหลับฉันน่ะ ก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แค่สงสัยนะว่าป่านนี้แล้วเธอมาที่นี่ทำไมอ่ะ จะว่าไปแล้วห้องของคลอสคุงตอนนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ไร้ซึ่งการตกแต่งใดๆเหมือนเดิมทั้งๆที่ตัวเองเป็นถึงเจ้าชายแท้ๆ จะใช้ห้องให้หรูหรากว่านี้มันก็ได้นะคะ ไม่ดีกว่า ของหรูหราแบบนั้นจริงๆพวกสาวใช้ก็เคยเอามาตกแต่งไว้นะ แต่ฉันไม่ชินก็เลยสั่งให้พวกเขาเก็บไปเหลือแต่ห้องเรียบๆแบบนี้แหละ จริงๆแล้วห้องของผมเมื่อก่อนมันก็เป็นห้องแบบหรูหรานี่แหละ แต่ผมคิดว่ามันรกหูรกตาก็เลยให้เมดเก็บไปให้หมดนะครับ ก็เลยเหลือแต่ห้องเรียบๆแบบนี้ ฉันน่ะยังไงก็มีเลือดของราชาแห่งอีล่าแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นแหละ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นแค่ของสาว ชาวสวนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับของหรูหราราคาแพงพวกนั้นหรอก คลาสคุง จะว่าไปแล้วก็พรุ่งนี้สิแล้ว ก็พรุ่งนี้แล้วสินะคะ ที่พวกเราต้องออกไปเดินทางที่พานาเซียน่ะ เพื่อที่จะช่วยลินจังแล้วพวกเรามาพยายามด้วยกันเถอะนะคะคอสคุง แอนจับมือผมนี่มือเราเหรอ แล้วก็แตะไว้ที่หน้าอกโอ้ ให้แตะอ่างง่ายๆอย่างนี้แล้วเหรอคะ ของเธอ น่าจะเป็นแบบ แตะไว้ที่ก็นั่นแหละหน้าอกนะของเธอแล้วก็จ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาอัน แสนเซ็กซี่ไม่ใช่แสนอ่อนโยนราวกับว่าเธอเป็นนางฟ้า การต่อสู้ในงานประลองพานิซิเน่ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้พวกเราจะต้องชนะแน่นอนค่ะ พานีซิเน่โอ้ยกูอ่านผิดอีกแล้วนะคะ ต่อให้ครอสคุงจะบาดเจ็บกลับมาแค่ไหนฉันก็จะรักษาให้เองค่ะและต่อให้ครอสคุงถูกทิ้งให้อยู่อย่างโดดเดี่ยวแค่ไหนฉันก็จะอยู่ข้างๆคุณเองนะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางในที่จะถึงในวันพรุ่งนี้พยายามให้เต็มที่นะคะ สุดท้ายแล้วฉันว่าฉันก็ต้องจบกับคนนี้อะค่ะ <laughs> แอน เสียงพากย์เป็นผู้หญิงมันดูแปลกๆนะคะผู้หญิงหื่นๆสุดด้วยเข้าใจแล้วฉันจะพยายามให้เต็มที่เลยแอนเองก็อย่าลืมทำตามสัญญาด้วยล่ะถ้าฉันบาดเจ็บขึ้นมาแล้วแอนไม่ยอมรักษาให้แล้วก็มีเรื่องแน่ๆเลยอ่ะ ค่ะฉันจะรักษาให้อย่างสุดฝีมือเลยล่ะค่ะ ยังไงตอนนี้ก็ดึกมากแล้วฉันขอตัวไปนอนก่อนนะคะคลอสคุงแล้วพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะคะ ฝันดีเด้อสาวน้อยน่ารัก ค่ะคลอสคุงเองก็หลับให้สบายนะคะ <laughs> ทำไมเสียงเรามันเสื่อมไปเรื่อยๆอ่ะแล้วแอนก็เดินออกไปจากห้องของผม น้ำมูกสลาย เราเองก็ควรจะนอนได้แล้วล่ะนะ แล้วผมก็เดินไปที่เตียงก่อนที่จะเข้านอนนะคะนอนแล้ว ตื่นมาตอนเช้า เฮ้ยมีโทรศัพท์ด้วยเหรอ อ๋อเสียงนาฬิกาปลุกฮะ เช้าแล้วเหรอเนี่ย ผมลุกขึ้นมาจากเตียงแล้วก็ปิดขี้เกียจก่อนที่จะดำเนินการทำธุระส่วนตัวช่วงเช้าอย่างการอาบน้ำให้มันเสร็จๆไปไม่แปรงฟันเหรอลูก เย้จะไปเจอใครอ่ะแต่งตัวเสร็จแล้วคราวนี้ก็รีบไปกินข้าวแล้วไปหาคุณลูที่สถานีรถไฟดีกว่า เย้เราจะได้ไปเที่ยวกันแล้ว องค์ชายไหมคะพระกยาหารเช้าเตรียมเสร็จแล้วจะให้หม่อมฉันนำขึ้นไปห้องดินำขึ้นมาให้ที่ห้องเลยไหมคะ นางพูดมาทางไหนวะเนี่ย ไม่ต้องหรอกครับเดี๋ยวผมเดินไปกินที่ห้องอาหารเอง แล้วผมก็เดินทางไป <laughs> แล้วผมก็เดินไปที่ห้องอาหารนะ หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จผมก็รีบมาที่สถานีรถไฟทันที ว่าแต่แอนอยู่ไหนกันนะตอนนี้มันน่าจะถึงเวลานัดแล้วไม่ใช่ได้ยังไงอ่ะ ขอบคุณค่ะทางนี้ค่ะ แล้วผมก็ได้ยินเสียงแอนเรียกผมนะก็เลยหันไปมองก็พบว่าเธอกำลังวิ่งมาหาผมอยู่พอดี ขอโทษนะคะรอฉันนานมากหรือเปล่าเอ้ยขอผิดตัวเอ้ยขอโทษนะรอฉันนานมากหรือเปล่า <laughs> ไม่หรอกค่ะฉันก็เพิ่งมาถึงเองเมื่อกี้ ว่าแต่คุณลูอยู่ไหนล่ะเนี่ยนัดพวกเราไว้เองแท้ๆดันหายตัวไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ คุณลูก็ไม่ได้ไปไหนละค่ะเธออยู่ที่นี่แล้วอ่ะ อ้าวเหรอแต่ ฉันไม่เห็นเธอเลยนะ ก็ตรงนั้นไงคะ และแอนก็ยกมือชี้ไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งมันเป็นร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่มีชื่อว่า YFC นะคะ ที่นั่นผมเห็นคุณลูกำลังยืนถกเถียงกับพนักงานในร้านอยู่ ว้ายน่ารักจัง ท่านลูครับได้โปรดจ่ายเงินด้วยเถอะนะครับน่าน้องแค่นี้เองฟรีเถอะน่า แต่เบอร์เกอร์ไก่ตั้ง20ชิ้นนี่ถึงท่านจะเป็นผู้คุมกฎแต่ผมก็คงให้ฟรีไม่ได้หรอกนะครับ เอาน่าเอาน่าแค่20ชิ้นขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก แต่ว่าเดี๋ยวผู้จัดการ <sighs> หรือว่านายอยากจะมีปัญหากับฉันล่ะ ไม่หรอกครับผมไม่บังอาจไปเป็นปัญหากับท่านหรอกครับ เบอร์เกอร์ไก่20ชิ้นเชิญเอาไปได้ฟรีเลยครับแต่ขอร้องได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยเถอะนะครับ <laughs> ว่านอนสอนง่ายแบบนี้สิดีงั้นฉันไปละ ครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ นางโกงอ่ะนิสัยไม่ดีนะคะอย่างนี้เด็กๆอย่าเอาตามอย่างนะคะ เผด็จการชัดๆคุณลูเนี่ยน่ากลัวจริงๆ <laughs> นั่นสินะคะ แต่ก็น่าแปลกนะ คุณลูเนี่ยเงินเดือนเดือนนึงก็ปาเข้าไปตั้งเป็นล้านแท้ๆทำไมต้องมาขอข้าวฟรีจากร้านค้าด้วยล่ะเนี่ยทำแบบเนี้ยไม่กลัวพวกพ่อค้าแม่ค้าประท้วงหรือยังไงอ่ะ ไม่หรอกค่ะยังไงพวกเขาก็ไม่มีวันทำแบบนั้นแน่ เพราะถึงคุณรูจะเป็นแบบนั้นแต่เรื่องจริงที่ว่าเธอเป็นคนที่ช่วยดูแลอัสการ์ดให้รอดพ้นจากเหล่าปีศาจมาตลอดก็คือตัวคุณรูเองนะคะชาวบ้านในอีร่าเองก็ถูกเธอช่วยไปเยอะเหมือนกันพูดตรงๆเลยก็คือ ไม่มีใครทำงานหนักเพื่ออัสการ์ดและอีร่ามากเท่าตัวคุณรูอีกแล้วล่ะค่ะ อย่างนั้นเหรอเนี่ยคุณรูเองก็มีด้านที่ดีอย่างอื่นนอกจากเรื่องแรงช้างเหมือนกันแฮะ ว่าใครแรงช้างไม่ทราบยะคุณชายปากเสียคุณเจ้าชายปากเสีย คุณลูมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย จู่ๆคุณลูก็โผล่มาตรงหน้าผมท่าทางจะได้ยินผมพูดของผมเมื่อกี้แน่ๆเลยอ่ะแค่ดูออร่าสีแดงที่ออกมาก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ฉันจะมายืนอยู่ตรงนี้ตอนไหนมันก็ไม่สำคัญหรอก แต่รู้สึกว่าเหมือนตะกี้จะได้ยินเธอว่าคุณลูเองก็มีด้านดีอย่างอื่นนอกจากเรื่องแรงใช้อยู่เกินกันแฮะ ใช่ไหมล่ะคลอส คุณลูพูดอะไรนะครับผมไม่เคยพูดคำแบบนั้นออกไปเลยนะครับวางใจได้เลย เหรอแต่ฉันว่าฉันได้ยินชัดแจ๋วเลยนะ คุณลูคิดไปเองมั้งครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับว่าผมเคยพูดแบบนั้นด้วยอะ แน่ใจนะ แน่ใจสิครับไม่เชื่อลองถามแอนดูก็ได้ครับ ฉันไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นออกไปใช่ไหมแอนค่ะค่ะคลอสคุงไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นออกไปแน่ค่ะฉันขอยืนยันเลยละค่ะ จริงนะ ค่ะรับประกันเลยค่ะ โอเคออร่าดำมืดหายไปนะคะ ถ้าหนูแอนนาพูดถึงขนาดนั้นแล้วก็ฉันจะยอมเชื่อก็ได้ว่านายไม่ได้พูดอ่ะ yes แบบนั้นเลยก็ ดีแล้วในที่สุดก็รอดตายแล้ว งั้นขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ อีก1 ชั่วโมงเนี่ยรถไฟสายด่วนอีล่า ถึงพานาเซียเนี่ยจะออกเดินทางไปแล้ว ก็ขอให้พวกเธอไปนั่งรอที่ห้องด้านในได้เลย พอไปถึงที่นั่นแล้วให้รออยู่ที่ชานชาลาเดี๋ยวน้องสาวของฉันลิลลี่จะมารับพวกนายเอง ลิลลี่จะนมใหญ่เหมือนพี่หรือเปล่านะ และขอให้จำไว้ด้วยนะว่า พอไปถึงที่นั่นแล้วอย่าให้ใครรู้ตัวจริงของพวกนายเป็นอันขาด เพราะยังไงนายก็เป็นถึงเจ้าชาย จะมีคนอยากลอบทำลายก็ไม่ใช่เรื่องแปลกและอีกอย่าง เอา ฝากเอาอันนี้ไปให้ลิลลี่ด้วย แล้วคุณลุงก็ยื่นกล่องไม้ห่อผ้ากล่องหนึ่งให้กับผม นะขอสูดน้ำมูกก่อน นี่มันอะไรอย่างนั้นเหรอครับ ก็แค่ของฝากให้น้องสาวที่ไม่ได้เจอกันนานแบบสบายๆมาตลอด3 ปีเท่านั้นแหละ นายก็ไม่ต้องใส่ใจหรอก มันจะต้องเป็นอะไรที่แบบ ไม่ใช่ของขวัญน่ะนะ ดูจากท่าทางคุณรู้แล้วคงไม่อยากให้ผมยุ่งสักเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ถามอะไรอีก พวกนายก็รีบมันไปได้ละนะ เดี๋ยวก็ตกรถหรอก งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะคะคุณลู สวัสดีค่ะ โชคดีนะ แล้วก็ชนะกลับมาให้ได้ล่ะ หลังจากนั้นผมกับแอนก็เดินเข้าไปในห้องผู้โดยสาร อู้ลิลลี่ ลิลลี่ อุ๊ย ภาพนี้น่ารักจุง เวลาผ่านไปใน1 ชั่วโมง ในที่สุดผมกับแอนก็เข้ามาในรถไฟสายด่วนอีแลถึงพานาเซียแล้วครับ Announcement อีกไม่นานรถไฟสายด่วนอีแลถึงพานาเซียจะออกรถแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านรัดเข็มขัดและนั่งอยู่กับที่ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นเสียงประกาศรถไฟก็ออกตัว การเดินทางไปสู่พานาเซียของพวกเราเริ่มขึ้นจริงๆแล้วสินะคะ ดูท่าทางแอนก็จะดูดีใจมากเลยนะ มีอะไรหรือเปล่า คือแบบว่าครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของฉันเลยนะคะ ที่ได้เอามาออก ที่ได้ออกมานอกอัสการ์ดแบบนี้ <laughs> ฉันมีปัญหาในเรื่องการอ่าน ลิ้นพันกัน สงบสติอารมณ์ สติ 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 โอ้ยคือแบบว่ามันหายใจไม่ออกอะมันก็ต้องหายใจทางปาก เสร็จแล้วก็พูดไปด้วย อ่านไปด้วย ขอพักก่อน ขอตัดช่วงไว้แค่นี้ก่อน